สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้เราทำดอกไม้ลายจุดกันนะคะ มีกลีบสองชั้นนะคะ ชั้นนอกชั้นใน ชั้นในจะเป็นเกลียวดอก เกลียวกลีบนะคะ แบบนี้ ริบบิ้น อันนี้จะเป็นลายจุดนะคะ ยี่ห้อ อันนี้ยี่ห้อระฆัง ยี่ห้อระฆังทำออกมาแล้วดอกจะเด้งสวยมากนะคะ แต่เวลาเวลาถ่ายเนี่ยมันจะไม่ชัดนะคะ ไม่ชัดก็เลยใช้ ใช้ ที ดับเบิลยู ในการสาธิตนะคะ ที ดับเบิลยู ออกมาก็สีก็จะชัดสวย แต่ว่ากลีบจะไม่เด้ง จะไม่เด้งเท่าตาระฆังนะคะ ริบบิ้นที่ใช้ตัดความยาว ยี่สิบเก้า นิ้วค่ะ สี่เส้น ตัดปลายให้แหลม แหลมมากๆเลยนะคะ ทั้งสองฝั่ง ตัดปลายแหลมๆมันจะทำให้สอดง่ายนะคะ เพราะว่ามันสอดหลายครั้งหน่อย แล้วก็มีการสอดย้อน วิธีการนะคะ เราก็พับครึ่งริบบิ้นให้สีขาวออกมาด้านนอก แล้วทำฐานสี่ฐานแปด เป็นลูกส้มค่ะ ถ้าใครทำส้มเป็นแล้วก็ข้ามไปดูตอนทำกลีบดอกได้เลยนะคะ เส้นแรกตั้งค่ะ เส้นที่สองคล้อง เส้นที่สามคล้องจากด้านล่าง เส้นที่สี่ค่ะ สอดเข้าห่วงด้านซ้าย ปลายริบบิ้นเข้าห่วง ได้ฐานสี่แล้วทำฐานแปดค่ะ พับทะแยงขึ้นค่ะ ทะแยงขึ้น ด้านบนทะแยงลง บนซ้ายค่ะ ทะแยงลงแล้วก็สอดล็อกริบบิ้นได้ฐานแปด จากนั้นหยิบขึ้นมาสี่เส้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม พาดกันไปค่ะ แล้วก็สี่ พาดทับไป ใช้มือซ้ายประคองไว้นะคะ หยิบ ปล่อยเส้นขวาสุดลงค่ะ หยิบด้านล่างขึ้นมาแทน ปล่อยลงอีกนะคะ หยิบขึ้นมาแทน ปล่อยลงค่ะ หยิบขึ้น ปล่อยลง แล้วก็หยิบขึ้น นี่นะคะ ถ้ามือใหม่ มือใหม่ยังไม่เคยทำส้มเดี๋ยวจะขึ้นวิธี คลิปวิธีการทำส้มไว้ให้นะคะ เผื่อไม่ทัน อ่า ทีนี้ พอหยิบขึ้นมาแล้วสี่เส้นจะอยู่ด้านล่างแล้วก็ ด้านบนจะเหมือนเดิม มีสี่เส้นเหมือนเดิม ขวาแรกปล่อยค่ะ เส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าห่วงแรกออกห่วงแรกเลย ถัดมาอีกเข้าห่วงแรกออกห่วงสองค่ะ สอดเบี่ยง สุดท้าย เข้าห่วงแรกผ่านห่วงสองแล้วออกห่วงสามค่ะ สอดเบี่ยงเหมือนเดิม ก็ดึงปลายริบบิ้น ถ้าริบบิ้นไม่ตรงก็บิดนะคะ บิดให้ตรงแนว ขั้นตอนนี้เราใส่เหรียญเข้าไปค่ะ ดึงให้กระชับเลย กระชับดีแล้วพลิกกลับด้านค่ะ พลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นอยู่ตรงนี้ เราจะทำการ พาดสามนะคะ หยิบมาหนึ่งเส้น นับไปหนึ่ง สอง สาม แล้วก็พาด ใช้นิ้วชี้จับค่ะ พาดเรียงไปนะคะ นับสามเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม แล้วพาด ริบบิ้นก็จะโผล่เรียงกันออกมาแบบนี้นะคะ พาดสามไปเรื่อยๆ พาดไปทั้งหมดห้าเส้นเลยค่ะ เส้นที่สี่ เส้นที่ห้า ทีนี้เหลือด้านบนสามเส้นค่ะ เก็บกัน หยิบขึ้นมา สอดเข้าห่วงแรกนะคะ ถัดจากเส้นสุดท้ายที่เราพาดค่ะ สอดห่วงแรกออกห่วงแรกเลย ถัดมาค่ะ เข้าห่วงแรกออกห่วงสอง สุดท้าย เข้าห่วงแรกผ่านห่วงสองออกห่วงสามค่ะ พลิกกลับด้านอีกหนึ่งรอบ เพื่อเก็บนะคะ เก็บก็สอดไปตรงๆนับหนึ่ง สอง สาม แล้วสอด สอดทั้งแปดเส้นแล้วค่ะ เรียงไปนะคะ เสร็จแล้วนี่คือลูกส้มนะคะ ทีนี้เราจะเริ่มทำกลีบกันละ กลีบนอก กลีบนอกนะคะ เริ่มจากเส้นที่อยู่ตรงข้ามเราค่ะ เราจะบิดม้วนกลับไป แล้วก็พลิกขึ้น จะเป็นทรงนี้นะคะ พอเราพลิกกลับมาเนี่ย เราจะสอด สอดจากด้านล่างนี้ นับมาสองช่องนะคะ ทีนี้ในการสอดเนี่ยมันจะ มันจะชอบมักจะทะลุเส้นแรกนะคะ เราใช้นิ้วโป้งช่วยกดแบบนี้ เพื่อให้มันทะลุมาช่องที่ ช่องที่สอง นี่นะคะ แล้วก็ดึง กลีบด้านข้างก็จะเป็นกลวยแบบนี้ ทีนี้เราก็ทำเรียงไปเลยค่ะ ม้วนลง บิดขึ้นมา สอด กดนะคะ ใช้นิ้วโป้งช่วยกด มันจะได้มาออกช่องที่สอง นี่นะคะ ตัดริบบิ้นแหลมๆมันจะช่วยตรงนี้นะคะ สอดง่ายเส้นสุดท้ายนะคะจะทะลุยากหน่อย ใช้นิ้วช่วยยก นี่ค่ะ ได้ครบแปดเส้นละ ถ้ามันคืนตัวนะคะ เราก็ช่วยขยับนิดนึงให้กลีบมันเป็นกลวยแหลมๆนี่นะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราจะเริ่มทำกลีบชั้นในกัน กลีบชั้นในเป็นแบบนี้ เกลียวๆแบบนี้นะคะ หยิบเส้นอื่นหลบก่อน เอาเส้นตรงข้ามเราค่ะ เหลือไว้หนึ่งเส้น ยกขึ้น บิดขึ้นนะคะ บิด แล้วพับลงค่ะ เอานิ้วชี้กด พับลงแบบนี้ ในทรงนี้นะคะ นับไป หนึ่ง สอง นี่นะคะ หนึ่ง สอง อีกรอบนะคะ จะได้สอดถูกช่อง ยกขึ้น นิ้วชี้ กด บิดลง นับ หนึ่ง สอง สอดค่ะ สอดเบี่ยงนิดนึงนะคะ เบี่ยงเบี่ยงเข้าไป พอเบี่ยงปั๊บมาดูฝั่งนี้ ฝั่งที่เราสอดออกมามันจะมาทะลุ เราจะต้องเบี่ยงให้ทะลุช่องที่สามนะคะ นี่คือช่องที่เราสอด หนึ่ง สอง สาม อ่ะ อันนี้มาสองไม่ถูกละ เบี่ยงเพิ่มอีกนิดนึง นี่ให้มาโผล่ช่องที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม โผล่มาแล้ว กลีบดอกก็จะเป็นโค้งๆแบบนี้ ทีนี้เราเริ่มทำกลีบที่สองเรียงวนมาทางซ้ายนะคะ กลีบที่สองก็จะง่ายละ เพราะว่าปลายริบบิ้นเนี่ยมันจะโผล่ถัดออกมาเรียงกันออกมาตามนี้ เส้นที่สองค่ะ เหมือนเดิม ยกขึ้น บิดลงมา นับ หนึ่ง สอง นะคะ ก็สอด นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นโผล่เรียงไหมอ่า ถ้าเรียงแสดงว่าเราสอดถูกนะคะ แล้วก็ดึงมาเลย ใช้นิ้วโป้งช่วยดัน กลีบอันนี้ให้มันโดนเป็นมาตรงโคนนะคะ แล้วก็ดึง เราก็ทำแบบนี้ทุกกลีบเลยค่ะ เรียงมา ใช้นิ้วขยับนะคะ แล้วก็ดึง ยกขึ้น บิดลง สอด ปลายริบบิ้นเรียงไหมอ้าวเรียงค่ะ นิ้วโป้งอย่าลืมนะคะ ขยับลง กดลงให้มันโดดให้กลีบมาอยู่ตรงโคน แล้วก็ดึง กลีบสุดท้ายแล้วค่ะ กดลงไปนะคะ กลีบนี้เด้งขึ้นมานิดนึง ทีนี้แล้วก็ค่อยๆขยับกลีบ นี่ค่ะ กลีบชั้นที่สองก็เรียบร้อยแล้วก็พลิกพลิกกลับด้านเลย เก็บริบบิ้นค่ะ เก็บริบบิ้นก็เสร็จขั้นตอนละ นับไปหนึ่ง สอง สามเหมือนเดิม แล้วก็สอด ตรงๆ เรียงไปค่ะ ทั้งแปดเส้น เศษริบบิ้นที่เหลือก็ตัดทิ้ง